สวัสดีครับ มาพี่น้อง กำลังเฮ็ดกับข้าวพี่น้องหนึ่งปลา นึ่งปลานะครับ ใส่ผักสมุนไพร น่ากินบ่พี่น้อง เฮ็ดแจ่ว จ้ำกับข้าวเหนียวแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามีผักหลายอย่างนะครับ กินข้าวนำกันเลยพี่น้อง อ่ะมาเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งปลา หนึ่งปลากับผักสมุนไพรนะพี่น้องเอ้ย ผักเยอะๆหน่อย มีกระหล่ำมีหลายอย่างเลย นะครับ เนี่ย หนึ่งปลาสดๆเลยหามาได้นะครับ แซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแจ่ว ข้าวเหนียวจ้ำเนาะพี่น้องแซ่บคัก เรียบร้อยพี่น้องตักใส่จานมาเรียบร้อยเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อครับผม